ฮัลโหล
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Tun Zilla X2 นะผม วันนี้เราอยู่กันใน map Roblox แป๊บนึงเบาเสียงเกมก่อน เสียง
เขาจะเริ่มทำช่องใน YouTube แล้ว
ดีดีทำช่องทัน and ใบเฟิร์น
ใน TikTok กับใน YouTube ไปเลย
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะ ซึ่งเราจะ speedrun นิดหน่อยนะครับ แต่อาจจะมีคนตาย ผิดทางผิดทางไปทางนู้น
ไปทางนู้นก่อนไม่ใช่เหรอทัน
ฮะ
ต้องไปทางนู้นก่อน
ใช่ไงเขามารอตรงนี้แล้ว Bruh Bruh
เรือ เรือ
Speed run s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 peed run ไม่นะโดนแซง ไม่เป็นไร เราล่วงก่อน เอาไปเฟิร์นไม่ล่วงเหรอเมื่อกี้2193เขาไวกว่า
ครับ
2193 <gasps> Speed run speed run yo Oh shit oh shit ฮะ
ทัน
อะไรนะทำไมอยู่ๆเสียงเบา
ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
ใช่ถ่ายอยู่
อ๋อ
หวังว่าคลิปจะไม่กระตุกนะ
ทันใน
ได้ยินได้ยิน หวัดดีฮักกี้ โอ้ช อาเพนเดอร์ Get me in มันไม่เปิดอ่ะ มือแปะแปะเอาเปิดแล้ว
ท่านบอกว่าอะไรนะแปะแปะเหรอ
ใช่ เอามือแปะแปะ แปะแปะให้ถูกสีด้วยนะ เดี๋ยวเขาเอาสีแดงเอง แดงหรือส้มไม่รู้ตาบอดสีละ น่าจะแดง
เหลือแค่ตะมู
เหลืออีเขียวอย่างเดียว
เหลือแค่อีแดงอย่างเดียว
เอ้ย อีแดงได้แล้ว อีเขียวยังไม่ได้ โอเคได้หมดละ
ใช่
สแกนมือ สแกนมือ เดี๋ยวเขาไปรอข้างนอก อยากดูฮักกี้ warp ทุกคนดูนะครับผม ฮักกี้มันจะ warp นะครับผม ใช่ มันเป็นเกมโคตร stupid very so much ผมไม่ได้ว่าเกมเขานะครับผม แต่ฮักกี้มัน warp ไปงงๆกันแหละ โอเคนะครับผม เราจะวิ่งไปดูฮักกี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะ โชว์แต่มือนะ เห็นหน้ามันใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ผมเห็นหัวมันนะผม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ย ฮักกี้รอด้วยฮักกี้เดินทะลุกำแพง
เมื่อกี้เขาวิ่งหามันก็แบบเฮ้ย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 
ใช่แต่มันไม่กินพวกเราอ่ะ เอาสีส้มก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปก็สีฟ้า แล้วก็สีแดง อ้าวเธอเดินผ่านสีแดงนะรู้ไหม เก็บยังไม่ครบไม่ใช่เหรอน่ะขาดสีแดงนั่นน่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามีครบทุกสีครับ ซึ่งเราโดนแย่ง โอ้ย double ตืดๆเลยเมื่อกี้ได้ยินไหม อ้าว ฮัลโหล
ไม่ไปกด
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลใบเฟิร์น
มันซ้ำเหมียน
ยังได้ยินอยู่ใช่ไหม
ใจเย็น
โอเคเปิดเสียงเกม1%แป๊บ เปิดสิไม่เปิดให้หรอ เฮ้ยรีบจังเลยเนี่ย สแกนด้วย สแกนด้วย
ทันไปก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยว เขาเบาเสียงเกมก่อนเสียงเกมมันดังเกิน
อุ้ยอุ้ย ใบเฟิร์นมาดูเขาดิ โอ้ยเหนื่อยใจกับเกม ตรงนี้แหละทุกคนผมตาย เพราะตอนนั้นมันบั๊กเหวอะไรก็ไม่รู้
ทำไมเขาแปะแล้วมันไม่
ก็มันได้แล้วอะ ไปสีเหลืองหน่อย
เหลืองอ๋อย
เหลืองอ่อยแล้วมันฉี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ผิดทางหรือเปล่าจาน
อ้าตกใจหมดเลย เออ
โอ้
ยา
โอ้ my god
เอาไม่กล้าเอาไม่กล้าเอา
ทำไมมันแซงหน้าเราได้อีกเร็วเนี่ย แอบเป็นไงกระโดดเราไม่เจ็บด้วย ตรงนี้แหละต้องระวังเป็นมากที่สุดครับตายตรงนี้มา5 รอบแล้วเล่นมา5 รอบตาย5 รอบ
แล้วก็เอ้ยไม่ใช่เล่นมาห้ารอบสี่รอบ
ชนะ ไม่เล่นเราเล่นมา6 รอบแล้ว แล้วก็ตายไป5 รอบชนะแค่1 รอบ
เราต้องตั้งสติดีๆกับเกมนี้
<laughs> กะจะแกล้งแล้วเมื่อกี้ เขาเอาสีแดงเองโอ้ยเกือบ เล่นกี่ทีก็ยังตกใจทางนี้อยู่ดี
ทำไมมันไม่มาวะ
โอเคสีแดงได้ละ
มา เออ ไม่มา
เดี๋ยวเขาไปเอาสีฟ้าให้ What the dog doing? เออเอามือออกได้แล้ว
ขาดแค่ตรงนี้ตรงนี้แหละอันตรายสุดท้ายมากับกดให้เขาหน่อย
มันไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะแค่ตอนนั้นมันดีดเพราะเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs> เดี๋ยวทานกดให้เขา กดเขากลัวเขาจะดีดตรงนู้น ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าตรงพื้นนะกดให้เขาหน่อย ได้ยัง
นี่ไง Oh shit Huggy is coming.
Oh shit oh we go here.
เฮ้ยล่วงแล้วเหรออ๋อนึกว่าล่วงนำหน้ามา shit I will go again. โอ้ย อ้า
บะบะบุย
อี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 
แม่ เขาไม่ไปนะเขาไม่เล่น
อ่ะ <laughs> โอเคโอเคมามามา
มันได้ปะวะ
อย่าหาทำ เอ้ยเกือบล่วง
อย่าหาท
คลิปนี้ต้องแหกปากเสียงดังๆหน่อยเพราะเดี๋ยวคนผู้ชมจะไม่ได้ยิน ใช่ไหมครับ วันนี้เป็นวันแรกนะที่เราจะได้คุยกับใบเฟิร์นดูได้ยินเสียงใบเฟิร์นชัดแจ๋ว
ำอ๋อทำไมกดไม่ได้วะ
มันต้องมาจิ้มอย่าง